สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับเฮาอยู่ที่หน้าวัดมณีโคตรนะครับ นี่ว่าจะไปไหว้หลวงพ่อประเซียงวันนี้มาเจอบุรุษในตำนานจ้าพี่มิตรนะครับพี่มิตรเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ นี่สวัสดีพี่มิตรนะครับเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่
ครับดีปีใหม่
ล่วงหน้าเลยเนาะมาพี่มิตรอวยพรไทยเพจไทยพี่น้องพลพิสัยบ้านเฮา
อายุดีมีแห้งทุกคน
จ้า มาแล้วกะคันกลับบ้านมากะแวะอุดหนุนได้นะครับ แล้วกับเพื่อนมีเบอร์อยู่ ใส่ละเบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทรเพิ่นโอ้อยู่ใต้นี่เอาเดี๋ยวจะบอกอีกเทื่อนึงแล้วกันเนาะเพื่อว่ามีงานอีหยังอยากจะเหมาเพิ่นไปหรือว่า มีเด็กน้อยหลายก็ห้องเพิ่นไปได้นะครับ เพราะว่าเราเลาะเบิดเมืองนี่แหละ เมื่อนั้นก็ไปเห็นกันอยู่ตรงปากสวยนะครับ เออเพิ่นก็ไป
ไม่ได้ว่าไปพุ่นหรอ
เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาต้องหยอดเราต้องหยอดก่อน เพราะว่าของแท้ของจริงต้องหยอดเหรียญบาทป่ะครับ
บา
ได้เนาะ เหรียญบาทว้าย <laughs> ได้ป่ะ
ดึงมันลงก่อน ดึง
อ๋อ อันไหนล่ะ อ๋อ ดึงให้ลงก่อน โอ้ มันกระดังดี
อันนี้อนุรักษ์ไว้ซื้อดอกอันนี้ไม่ได้หยอด
จ้า พอได้อันนี้หรอบ่ล่ะม่วนดีม่วนดี
เงิน
เอาเออ พอได้แบบว่ามีเสียง
เจ้า
<laughs> จ้า อ๋อ แล้วก็ดึง โอเค
เนี่ย
นี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้เอา
อนุรักษ์ไว้ซื้อหนึ่ง
จ้า20 บาทมึงแค่จอดไป2 บาทแล้วเอา อุดหนุน20 บาทนะครับอุดหนุน20 บาทนี่นะครับ จ้าออกมาแต่จากโมงนะพี่
เขาก็ออกมาเนี่ย
อ๋อเขาก็
เฮ็ดขนมแล้วเฮ็ดขนมแล้วก็
เฮ็ดถนนแล้วก็ออกมาแต่ว่าก็รอเบิดมือจ้า
เขาที่นั่ง มาคือเก่า
อุ้ยหอมหอมใบเตย หอมแป้งใหม่ๆนะครับ นี่
ไม่
เฮ็ดใหม่ทุกมื้อนะครับ หอมหอมเลย จ้า
แป้งเตย
นี่หลายคนก็คือทอดนะครับ โอ้ทานกับ30 กว่าปีพอเหรอพี่
แมน
แม่นเนาะ
ขายมา30
ขายมา30 กว่าปีเพราะว่าเขาก็กินตั้งแต่เป็นเด็กน้อย จนลูกเขาใหญ่แล้ว <laughs> เพราะหลายคนเห็นก็โอ้เห็นเราแต่น้อยๆจนลูกสาวใหญ่กับเด็กน้อยก็ยังได้กินอยู่ค่ะเออเพื่อนก็ยังขายอยู่นะครับถือว่าเป็นบุรุษในตำนานตัวจริง คนหนึ่งของคนพิสัยนะครับพี่น้องนี่นะครับ จ้าเดี๋ยวจ่ายก่อนยาหยอดไปสอง อันนี้ให้18 บาทขอบคุณนะครับไม่มีอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีปีใหม่นะครับนี่
ครับขอบคุณครับ
มามามา <laughs> เดี๋ยวจะได้ไป ถ่ายอันนั้นอันนี้ ช่วงนี้ก็เลาะอย่างเดียวเพื่อกันนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปอันนั้นอันนี้ไปนะครับเนาะเนาะเนาะเอาเอาเอาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
ครับ
ตา นี่นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็ออกจากบ้าน
ได้ <laughs> ไปแล้วนะครับไปแล้ว อ้าว นี่ซื้อได้ซื้อได้ไม่ซื้อไม่ได้ <laughs> เออนี่คนดังเมืองพลพิสัยบ้านเฮานะครับหนึ่งในตำนานนะครับไม่ต้องดีใจได้มาเจอนะครับเพราะว่าเอาจะว่าจะพาไปไหว้หลวงพ่อพระเสียงพอดีนะครับแล้วเจอเพื่อนพอดีนะครับสบายดีครับนี่วันนี้ก็อยู่กับพี่ดาวนะครับร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าเจดาวของหลายๆคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะมาอวยพรปีใหม่นะครับถืออนุญาตถืออนุญาตนี่ขอพรกับเพื่อนเลยแล้วกันเนาะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะปีใหม่ขอให้ลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการร้านดาวเฟอร์นิเจอร์
อ่า ครับ ครับ
ทุกๆคน
แล้วก็ไทยเพจคนพิสัยบ้านเฮา
ให้เพจคนพิสัยบ้านเฮาทุกคนเด้อ
จ้าจ้า
ให้มีความสุข
ครับ
ความเจริญร่ำรวยเงินทอง
ครับ วันนี้เลขออกนะ
มื้อนี้เลขออกให้โชคให้ลาภเด้อรวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อสาธุจ้า
จ้าขอบคุณพี่ดาวนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ของนะครับของใช้ในบ้านหรือว่าโอ้ยมันถ้าบรรยายเบอร์แต่เจ้าของร้านหลายบ้านเราเดี๋ยวมีอันนี้มาใหม่เนี่ยน่าสนใจเออ
เก้าอี้เนี่ยนะ
เก้าอี้ให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่านั่งสบายๆนะครับเอ็น
ปีใหม่เด้อมาซื้อให้พ่อให้แม่เด้อ
นี่นี่ครับนั่งสบายราคาเท่าไหร่นะครับพี่ดาวนี่
ว่า เจ้าลูกหลานมาก็ได้
<coughs> จ้า
อันนี้ 1,100
อ๋อกับ1,100กับว่าแพงเนาะเอ้าบ่ถึงพันก็มีโอ้ยมันแข็งแรงดีนะครับ
950 จะลดให้อยู่ดอกเด้อ
จ้าปรับระดับได้เออเนี่ยเพิ่นนอนเอนสบายๆนะครับเออเออเออดีดีดีครับอ้าวหรือว่านี่มีเปลแบบนี้ก็ได้นะครับ เผื่อว่ามีต้นไม้มัดก็เอามันมีขานี่นำเรียบร้อย <laughs> เออเอาสบายสบายโอ้บ่แพงนะครับบ่แพงเออนึกว่าหลายพันเพราะว่าเป็นโครงเหล็กอย่างดีอันนี้เนี่ยสินค้ามีมาใหม่เรื่อยๆนะครับ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ จ้ะ
เพื่อเพิ่นเมื่อยๆเพิ่นนั่งเอนสบายๆ อืม นะครับหรือว่าอยากได้แบบ โบราณคลาสสิกเขานี่นี่นี่อันนี้เป็นไม้นะครับเป็นไม้เอออันนี้นางสบายไม้โยกนี่ โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ดาว
ตัวนี้1,800เด้อ
โอ้กับโบแพงบัสไม้ทั้งหลังเลย1,800ก็ไม่แพงนะครับเออ
พันโล
คืออยู่เนาะเพื่อกลับมาบ้านแล้วอยากจะซื้อของเข้าบ้านแน่ให้ของขวัญปีใหม่ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่อยู่บ้านนะครับแวะมาได้นะครับนี่โอ้แล้วกับเพิ่นขนนี่ขายดีนะครับ เป็นชุดที่นอนชุดผ้าห่มนะครับเอาไปแล้วนะครับเอาไปแล้ว นะครับ จ้ะแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายนะครับที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับจะเป็นอันนี้สาขาหนึ่งเนาะอยู่ตรงสามแยกเวียงฟ้านะครับผ่านไปผ่านมาที่ว่าเห็นเฟอร์นิเจอร์หลายๆนี่เพิ่นมามีทั้ง โต๊ะตู้เตียงนะถ้าชิ้นใหญ่ๆโซฟางามๆก็จะอยู่ที่สาขาสองนะครับแต่ว่าสาขานี้ก็จะโชว์นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีตู้แช่ก็มีนะครับ
ที่นอน
ลองมึงลองมึงเอาลองมึงเพื่อใครอยากจะหาของขวัญปีใหม่นะครับ พัดลมนี่พัดลมก็มีนะครับ
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนะครับเมื่อนั้นมาเมืองอยู่นะครับ นี่กับแพง มีหม้อเล็กหม้อใหญ่หม้อหุงข้าวเตาแก๊ส นี่ เครื่องซักผ้าก็มี ทุกยี่ห้อเลยมาตรฐานนะครับ นี่ โอ้แล้วก็กำลังจะเป็นอีกกิจการหนึ่งนะเพิ่นกำลังจะเฮ็ดนะครับ จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ จะเป็นมาส่งของหรือว่ามาจ่ายบิลค่าไฟค่าน้ำอยู่นี่นะครับ จะเป็นร้านเก่าของพลพิสัยคาเฟ่นะครับนี่อันนี้นะจะเป็นกิจการใหม่ของหนึ่งในเครือ
ไปรษณีย์เอกชน
ไปรษณีย์เอกชนนะครับจะเป็นอีกหนึ่งกิจการในเครือของร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่เนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเพิ่นเปิดที่ไหนก็จะมา
ก็
กระจายข่าว
เขาก็บอกว่า
ครับ
ไอ้
จ้า
ถ้าเป็นชื่อนะ เป็นชื่อดาวเอ็กเอส
อ๋อจะเป็นดาวเอ็กซ์เพรสนะครับมีชื่อเป็นทางการแล้วดาวเอ็กซ์เพรสนะครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดเร็วๆนี้แหละตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่นะครับแล้วก็มาโอนเงินก็ได้ มาจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟหรือว่า บิลซื้อสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ จะมีบริการส่งด้วยนะครับ ส่งของทั่วไทยทั่วโลกจากดาวเอ็กซ์เพรสนะครับ ติดตามได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำมาถ่ายให้มึงอีกเนาะนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับฝากไว้ด้วยจ้าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับพี่น้องพามาเมืองของที่ว่า จะไปปาร์ตี้กันนะครับ เริ่มซุ่มแซวกันแล้วเนาะวันนี้ 30 แล้วนะครับ 30 ธันวาคมนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็นี่ พ่อค้าแม่ค้ากันอยู่กันหลายอยู่นะครับ นี่เข้ามาตอนบ่ายๆแล้วแหละ แล้วก็จะพามาที่ร้านเจ๊พรนะครับ นี่เจ๊พรก็เป็นผู้สนับสนุนเพจของเรานะครับ พี่น้องเพิ่นมีสินค้าหลากหลายนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะครับ นี่หลายคนก็ ติดใจในลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้ออร่อยมากนะครับ โลละ150แล้วก็ลูกชิ้นหมูก็เป็นโลละ70 บาทเอาหายใจบ่ออกนี่นะครับ แล้วก็มีหมูยอแซ่บๆจ้าทำสดใหม่ทุกวันนะครับ นี่แท่งใหญ่ๆนะครับพี่น้องแท่งใหญ่ๆนี่ก็เป็น 30 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อราคาส่ง4ก้อน100นะครับพี่น้องก็ตกก้อนละ25 บาทนะครับโอ้โหจะต้องเยอะนะครับ ถ้าอยากให้นิ่มๆแน่กะ เอาต้มนิดนึงลวกนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะว่าแน่นเลยมีแบบพริกไทยดำอร่อยนะครับ แล้วก็เป็นแบบหนังนะครับก็มีแบบธรรมดาก็มีนะครับ แล้วก็จะมีนี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ๊พรจะเป็น หมูเด้งจ้า หมูเด้งแซ่บๆนะครับ นี่เอาไว้ ไปทำ แกงจืดไปเฮ็ดพัดหรือว่าไปทำห่อเกี๊ยว หรือว่าทำทอดมันนะครับเห็นเพิ่นแนะนำว่าเฮ็ดเป็นทอดมันก็ได้นะครับ ใส่ถั่วนิดนึงแล้วก็ใส่พริกแกงไปแล้วก็ เฮ็ดเป็นแผ่นๆไปทอดนี่เด็ดเลยนะครับเมนูเด็ด มีเต้าหู้ด้วยนะครับ เต้าหู้แข็งเต้าหู้อ่อน แล้วก็มีเห็ดเข็มทองจ้า สดใหม่ทุกวันนะครับ เมื่อเช้านี้มีน้องถามมาว่า อยากจะทำร้านบุฟเฟ่หมูกระทะขายเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงก็เลยเขาก็แนะนำว่าให้มาอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันจะมี ผลิตภัณฑ์แปรรูปทุกอย่างนะครับทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็มีจ้อปู อ๋อที่ว่าเจ๊พรทำล่าสุดจะมีจ้อหมู มาแล้วมาแล้วอ๋อนี่ไก่จ้อ มีจ้อไก่นะครับจ้อไก่ ลายโตคนขายดีไปเรื่อยๆอันนี้เป็น จ้อปูอัดนะครับ จ้อปูอัดแล้วก็หมูเด้งจะขายดีมากนี่นะครับ นี่แหนมเจ้านี่ก็แซ่บนี่ คือว่าจะซื้อไปกินไปแก้มก็ได้แล้วก็จะไปเฮ็ดขายก็ได้นะครับที่นี่ราคาส่งราคาพิเศษนะครับเพิ่นเปิดทุกมื้อเนาะตั้งแต่ดึกๆเลยตี 3ตี 4แล้วก็ปิด5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงปีใหม่นี้อาจจะปิดค่ำแน่มาได้ตลอดนะครับ มาได้เรื่อยๆเพราะว่าเฮียเพิ่นอยู่ถ่าอยู่นะครับ นี่ จ้า ปูอัดมีทุกอย่างเลยนะครับ ฮอทดอกแฮมชีส แล้วก็ จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็มีจ้ะหลายคนอาจจะเป็นปาร์ตี้เราก็เสียบลูกชิ้นกันนะครับนี่ไม้เสียบลูกชิ้นก็มี ครับ ชูแวบชูแวบนี่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูเด้งอร่อย แพ็คนี้ครึ่งกิโล35 บาทนะครับไม่แพงเลยเด็ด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 ขอบอก แล้วก็ นี่แผ่นเกี๊ยวมีนะครับ มีเส้นข้าวเปียกเส้นหมี่ เส้นข้าวเปียกมีจ้ามีครบทุกอย่างเลย เส้นก๋วยเตี๋ยว ปลาแดกก็มีจ้าปลาร้ามีนะครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นก็มีจ้ะมาครบจบที่นี่ได้เลยนะคะที่ร้านเจ๊พรตลาดชอเจริญนะครับแผงที่125นะครับฝากไว้ด้วยจ้า สวัสดีปีใหม่ ต่อมาที่แผงของพี่แสงเทียนจ้าเขียงหมูแสงเทียนนะครับ แล้วก็จะใช้โครงการ จ่ายคนละครึ่งได้จ้ะเข้ามีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับมาเดี๋ยวมาคุยกับพี่แสงเทียนนะครับ นี่สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับพี่เทียนสวัสดีครับโอ้ยหมูสวยๆทั้งนั้นเลย
จ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ จ้า
ซี่โครงนี่ไปย่างเลยพี่น้อง
กุ้งอ่อนๆจ้าสำหรับย่าง
ซี่โครงอ่อนๆ สำหรับย่างนี่นะครับ หมูเนื้อหมูเต็มๆใหม่ๆสดๆเลย
จ้า สันหมูอ่อนๆจ้า
จ้าเอามันนี่ราคาเท่าไหร่ครับหมู
มื้อนี้หมูสันอ่อนโล150 จ้า
อ๋อ กับบ่แพง
ซี่โครงหมูอ่อน130
อ๋อถูกถูกถูกเออบ่แพงบ่แพง
จ้า
ครบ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 
สันหมูอ่อนๆ
นะครับ แล้วก็เรามีนี่เดี๋ยวจะตามไปเมืองอยู่บ้านนะเอามีหมูหันน้ำเด้อหมูหันนะครับ
จ้ามีหมูหันค่ะ
หมูหันมีแต่คนถามว่า กิโลละเท่าไหร่นะครับ
หมูหันกิโลหนึ่ง170 บาท
อ๋อจะเป็นโลละ 170ตัวหนึ่งก็จะเป็นทำเป็นตัวเลยนะครับคิดราคาตามนั้นเลย
จ้าจ้า ชั่งเป็นตัวเลย จ้าชั่งเป็นตัวแล้วก็คูณตามกิโลเลย
คูณตามกิโลตาประมาณนั้นเนาะ
จ้ามาตรฐานด้วยไม่ได้ขายเป็นตัวเพราะว่าตัวหนึ่งเราก็กะไม่ถูกว่าจะขายยังไง
นะครับ จ้า ครับตัวใหญ่ตัวน้อยอ๋อจ้าจ้าจ้าเอาเดี๋ยวจะพาแวะไปเมืองทางพุ่นนะครับเออเนาะแล้วก็จะมีนี่ไส้กรอกแซ่บๆนะครับไส้กรอกกุนเชียงหม่ำนะครับ
จ้า
อุปกรณ์ปาร์ตี้มีครบเลยนี่น้ำจิ้มสุกี้แซ่บๆนะครับน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะได้เลย จ้า มา นะครับ เอา เดินต่อไปยังต่อแผงนี่เดินต่อเดินต่อจิมมี่ สวัสดีครับมาเจอเสี่ยจิมมี่ นี่โอ้จิมมี่จะเป็นโอ้ยหมู
เนื้อหมูไส้กรอก
เนื้อหมูไส้กรอกนี่นะครับไส้กรอกแซ่บๆนี่เห็นน้องบีแพ็คอยู่ ตาไส้กรอกโลเท่าไหร่ครับของ
กิโลละ100ครับ
โลละ100 บาทนะครับนี่
มาได้เลย
จ้ามาวันนี้เนื้อหมูเราเท่าไหร่
150
โลละ150นะครับอ่ะแวะมาอุดหนุนกันได้จ้าก็อยู่ติดกันกับแผงพี่แสงเทียนนะครับนี่จะเป็นของคุณแม่ บัวศรีนะของแม่บัวศรีนะครับเพราะบางทีมาเจอพอเจอจิมมี่ก็จะเจอคุณแม่บัวศรีอยู่นะครับฝากไว้ด้วยจ้ะเอาช่วงปีใหม่นี้มันมารีบเลยลิ้นโอ้ลิ้นสวย
นี่สวย
ๆ นี่คอหมูไปย่าง จวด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  พอจะเริ่มฉลองเฉลิมฉลองแล้ววันนี้จัดเต็มจัดเต็ม จ้าขอบคุณจิมมี่นะครับ เอา ยาง
ต้องไปหาที่ตรงนู้นค่ะ
มีหลายร้านหลายร้านนะครับใส่พี่น้องเขาหลาย <laughs> นี่โอ้คนขนเบียร์กัน <coughs> โอ้ อลังการงานสร้างอยู่ เอาเตรียมไปฉลองจ้า